สวัสดีครับเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะครับกับวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง ชนิดและลักษณะของดินครับ พร้อมแล้วไปกันเลย อ่ะ เด็กๆครับ ในรูปมีสัตว์อะไรบ้างเอ่ย อ่า เก่งมากครับ ในรูปนะครับก็จะมี ไส้เดือน มีแมลง มีหอยทาก มีเห็ด มีมด แล้วก็มีหนอน นะครับ ซึ่งสัตว์พวกนี้เด็กๆดูสิครับว่ามันอาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ย อ่า เก่งมากครับ มันอาศัยอยู่ใต้ดิน เด็กๆทราบไหมครับว่า ดิน มีส่วนประกอบอะไรบ้าง อ่า เด็กคงไม่ทราบใช่ไหมครับ วันนี้เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ ส่วนประกอบของดินนะครับ ดินมีส่วนประกอบสำคัญสี่ส่วนคือ มีซากพืชนะครับ ซากสัตว์ ห้าเปอร์เซ็นต์ มีน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีอากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีเศษหินและแร่ ยี่สิบห้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซากพืชซากสัตว์นะครับ เกิดจากสัตว์ที่ตายแล้วนะครับ และถูกทำให้เน่าเปื่อยโดยจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะครับ น้ำนะครับมาจากฝนหรือน้ำใต้ดินซึ่งแทรกอยู่ระหว่าง ช่องว่างระหว่างเม็ดดิน อากาศครับ แทรกอยู่ระหว่างเม็ดดินในส่วนที่ไม่มีน้ำ ในชั้นต่อไปครับ เศษหินและแร่นะครับ เป็นการย่อยสลายของหินและแร่ที่เกิดจากลม ฝน แสงแดด หรือกระแสน้ำครับ เมื่อเด็กๆได้รู้จัก ส่วนประกอบของดินแล้วใช่ไหมครับ เรามาเรียนรู้กับชนิดของดินกันต่อเลยนะครับ ชนิดของดินนะครับก็จะมีหลายชนิดนะครับ โดยตัวนี้จะเป็น ลักษณะนะครับทางกายภาพของดิน นะครับ ลักษณะทางกายภาพของดินนะครับ ก็จะมี หนึ่ง เนื้อดิน เนื้อดินนะครับ แบ่งออกเป็นสองอย่างคือเนื้อดินที่ละเอียดและก็เนื้อดินที่หยาบ เกิดจากส่วนประกอบที่อยู่ในดินนะครับ เช่นกรวด ทราย ซากพืช ซากสัตว์ครับ สอง การอุ้มน้ำของดินนะครับ เป็นสมบัติในการกักเก็บน้ำไว้ในช่องว่างระหว่างเม็ดดินนะครับ สมบัติของการอุ้มน้ำนะก็จะมีอุ้มน้ำได้ดีกับอุ้มน้ำได้ไม่ดีนั่นเอง สาม ครับ สีของดินจะมีสีน้ำตาล สีแดงนะครับ สีของดินเกิดจากการ โทษนะครับ เกิดจากสารประกอบที่อยู่ในดินนะครับ สี่ ครับ การจับตัวของดิน เป็นสมบัติที่เกี่ยวข้องกับเนื้อดิน ดินที่มีเนื้อละเอียดนะครับ จะจับตัวเป็นก้อนครับ ต่อไปนะครับ คุณครูก็มีวิดีโอนะครับให้พวกเราได้ดูอีกครั้งนะครับ พร้อมแล้วชมกันเลยครับ กระบวนการเกิดดินครับ ดินนะครับเกิดจากการผุพังของหินและแร่นะครับ มีซากพืชซากสัตว์นะครับ แล้วก็มีหินนะครับที่ผุพังและสลายตัวนะครับ โดยการทับถมนะครับก็จะมีนะครับซากที่เน่าเปื่อยและย่อยสลายได้นะครับ ก็จะมีทับถมกัน เป็นเวลาเป็นระยะเวลาหลายล้านปีจนเกิดเป็นดินครับนะครับ นอกจากนี้ในดินนะครับ มีน้ำอากาศแทรกอยู่ระหว่างเม็ดดินนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้ลักษณะทางกายภาพของดินนะครับ แล้วก็ชนิดของดินนะครับ โดยการจำแนกดินนะครับ สามารถจำแนกได้สามชนิด คือ หนึ่ง ดินร่วน ดินร่วนนะครับ มีส่วนประกอบของดินทรายโคลนตมและดินเหนียว โดยมีปริมาณของดินเหนียวไม่มาก เนื้อดินละเอียดกว่าดินทรายนะครับ เม็ดดินมีขนาดเล็ก มีช่องว่างระหว่างดินน้อย จับตัวเป็นก้อนแต่ไม่มากนะครับ อุ้มน้ำได้ปานกลาง น้ำซึมผ่านได้ง่ายครับ สอง ดินเหนียว ดินเหนียวนะครับ เป็นดินที่มีส่วนประกอบของดินที่อยู่ตั้งแต่ร้อยละสี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ เนื้อดินละเอียด เม็ดดินมีขนาดเล็กมากครับ มีช่องว่างระหว่างดินน้อย จับตัวเป็นก้อนได้ดี อุ้มน้ำได้ดี น้ำซึมผ่านได้ยากครับ สามครับ ดินทราย ดินทรายนะครับมีส่วนประกอบของดินทรายปนอยู่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับ ดินทรายเป็นดินหยาบ เม็ดดินมีขนาดใหญ่ มีช่องว่างระหว่างดินมากนะครับ ไม่จับตัวเป็นก้อน ไม่อุ้มน้ำ น้ำซึมผ่านได้ง่ายครับ อ่า หลังจากที่เด็กๆได้เรียน เกี่ยวกับชนิดของดินและก็ลักษณะทางกายภาพของดินไปแล้วนะครับ คุณครูก็มีการบ้านให้พวกเราทำนะครับ การบ้านที่จะให้พวกเราได้ทำและฝึกทบทวนในวันนี้นะครับ คือให้นักเรียนเขียนอธิบายลักษณะของดินแต่ละชนิดครับ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียน เขียนนะครับ ใส่กระดาษนะครับ แล้วถ่ายรูปส่งคุณครูใต้โน้ตที่คุณครูได้ทำไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ